โอเค วันนี้ เจ็ด กันยายนนะครับ อุปกรณ์ที่จะทดสอบก็คือมีโคมไฟนะครับ มีวอ วิทยุสื่อสาร มีไฟหัว แสงสว่างนะครับ ไฟส่องกบนะครับ มีแบตเตอรี่พอดีกำลังจะโกนหนวดนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี charger นะครับ charger แล้วก็ตัวอินเวอร์เตอร์ ตัวอินเวอร์เตอร์ผมทดสอบกับแบตเตอรี่ของรถยนต์อยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกัน ตัว charger นะครับ ก็เอาแบตเตอรี่ลูกเล็กมาเสียบ ใช้ทดสอบนะครับว่า charger ปกติหรือเปล่า ทดสอบเบรกเกอร์ผมจะต่อเป็น สายแผง อันนี้จะใช้แผง หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ สองแผงนะครับ ก็จะใช้ตัว สลับ หัวเข้าสองออกหนึ่งนะครับ จะมีไปให้สองข้างแบบนี้ ต่อสายไปให้เสร็จสรรพนะครับ สายยาวประมาณ ห้า เมตรนะครับ ใช้สายเบอร์สี่ พอดีสายโซล่าหมดนะครับ พอดีจะใช้เป็นสายโซล่าแบบนี้ ครับผม แต่ใช้กันได้ครับ เพราะอุปกรณ์เล็กๆเอง เบรกเกอร์จะมีอยู่ให้สามตัว จะมีเบรกเกอร์ของแผงนะครับ ตัวละ ยี่สิบห้า แอมป์ของอินเวอร์เตอร์ นี่ก็มีของแบตเตอรี่นะครับ นี่เดี๋ยวพี่พี่ช่างไปต่อเองนะครับ อินเวอร์เตอร์ของเราจะใช้เป็นพันวัตต์นะครับ สิบสองโวลต์ หนึ่งพัน วัตต์ ตัวนี้ตัวเทพนะครับ ตัวขายดีขวัญใจลูกค้านะครับ เดี๋ยวไปดู นะครับแนวสายนะครับ เราใช้จาก แบตเตอรี่ของรถยนต์นะครับ พอดีไม่มีแบตเตอรี่ test นะครับ ต่อขั้วบวก ขั้วลบนะครับ ต่อมาที่เครื่อง ขันหัวให้แน่นนะครับ ตอนนี้จะมีพัดลมด้วย กันขั้วบวกขั้วลบอย่าให้แตะกันนะครับ อ่ะเราเปิดใช้งานได้เลยครับ ตอนเปิดใช้งานจะมีพัดลมหมุนนะครับ เห็นไหมครับ ตัวพัดลมอยู่ตรงนี้นะครับ พัดลมจะทำงานก็ต่อเมื่อเครื่องร้อนนะครับ ครับ นะครับ สิบสองจุดสอง โวลต์นะครับ สองร้อยสิบเก้า โวลต์ ไฟขาออกนะครับ ตัวสวิตช์ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่เราก็ปิด ต่อสายออกมานะครับ ไฟที่ออกจากสายนี้ช็อตนะครับ มันเหมือนไฟบ้านนะครับ นะครับ สายมาทดสอบไปดูว่าเราใช้จากโซลาร์เซลล์เพียวๆนะครับ จากแบตเตอรี่ อันนี้แผงไม่มีนะครับ เดี๋ยวไว้ลูกค้าเสียบ charger ปกตินะครับ ค่า เห็นไหมครับ อันดับแรกเลย หลอดไฟแล้วกัน นะครับ ติดนะครับ หลอดไฟผมไม่ค่อยดีนะครับ โคมไฟ ก็แบตเตอรี่นะครับ ชาร์จ ไฟนะครับ ชาร์จไฟสองกบนะครับนี่ชาร์จไฟอยู่แดงๆนะครับ หัวชาร์จ เสียบใช้อยู่ ชาร์จมือถือได้นะครับ ผมเอาที่ชาร์จมือถือมาก่อน มีอยู่ หน้างานนะครับ The Riverside View นะครับ สามสี่ห้าหมู่หกหินตั้งนะครับ จังหวัดนครนายก โอเคปิดโคมไฟก่อน เสียบชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ เสียบได้นะครับ ตึง เข้าเรียบร้อยนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ เรียน ตั้งแต่พัดลมแสงสว่าง ชาร์จโทรศัพท์ ชาร์จไฟ ติดคาดหัวนะครับ อุปกรณ์มีไปให้ครบนะครับจะทำสายไว้ให้ลูกค้าสามารถเปิดใช้งานได้เลย อันนี้ของแบตเตอรี่ก็จะ ต่อสายจากตรงนี้ไป เดี๋ยวนี้เดี๋ยวลูกค้าไปต่อเองนะครับ ลักษณะถ้าสมบูรณ์ก็ จริงก็ไม่ค่อยมีเวลารับทำเท่าไหร่นะครับแต่ท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ รอได้หน่อยประมาณ สามสี่ วันนะครับผมก็จะประกอบให้ สินค้าทุกอย่างมีรับประกันนะครับ แพ็คส่งก็จะมี เป็นกล่องโฟมนะครับเดี๋ยวแพ็คใส่กล่องนี้ไป นี่นะครับเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ อยู่ที่ The Riverside View นะครับ สามสี่ห้าหมู่หก ตำบลหินตั้งนะครับอำเภอเมืองนครนายกนะครับ นี่นะครับอุปกรณ์หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ร้าน อีซี่เพาเวอร์ โซล่าเซลล์นครนายกนะครับ ประกอบได้นะครับ ช่วงนี้โควิดก็ มีคนติดต่อมาก็ทำได้หมดนะครับ ทำได้ทุกอย่างเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ เน้นงานโซล่าเซลล์กล้องวงจรปิด WiFi ทำนองนี้นะครับ นะครับไฟก็ต้องขึ้นสองร้อยยี่สิบ เหมือนเราใช้ไฟบ้านนะครับ ช่อง ยู เอส บี ตรงนี้ก็เสียบชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ เสียบให้ดูนะครับ นี่ครับใช้เสียบไฟหัวดีกว่า ไฟหัวส่องนะครับ ต้องค่อยๆเสียบนะครับ ตัวนี้มัน ไม่ได้แข็งแรงมาก ใช้ทนุถนอมมันก็โอเคครับเนี่ยชาร์จได้แล้วครับ เปิดไฟติดแล้วครับ เนี่ยมีไฟสองดวงนะครับ ตัวนี้ใช้ดีนะครับ น่าใช้ อันนี้ซื้อมาก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ มีสองแบบนะครับ ให้เลือกว่าจะใช้ไฟแบบไหน โอเค วันนี้รีวิวกันนะครับ อินเวอร์เตอร์ หนึ่งพัน วัตต์ charger ยี่สิบ แอมป์นะครับ สลับใส่กับแผงโซลาร์เซลล์ แบบที่ไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ สองแผง อัปเดตงานนะครับ เจ็ด กันยายนนี้ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อกันมาได้นะครับ ทักแชท ทักข้อความ ทางใต้คอมเมนต์นะครับ หรือ add ไลน์สายด่วนโทรกิ้งก้างเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ หก สี่ สอง หนึ่ง สี่ เก้า ช่างเกียรติเป็นคน รับงานติดต่องานสอบถามงานออกแบบปรึกษาได้หมดนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ ฝนเพิ่งหยุดไป ก็ทำไฟเสาได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำต่อให้เสร็จ พอดีช่วงพักเที่ยงมีเวลาก็ ทำคลิปส่งให้พี่ช่างดูด้วย ส่งให้ช่างตัวนะครับ อยู่ระนองนะครับ ติดต่อสื่อสารคุยกันมาหลายปีละ วันนี้เพิ่งได้ใช้บริการกันอย่างจริงจังนะครับ ขอคำแนะนำขอวงจรลักษณะการต่อได้นะครับสำหรับพี่ช่าง สายงานอาชีพอื่น ไม่ยากนะครับโซลาร์เซลล์ เรียนรู้กันได้ทำกันได้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ช่อง ติดตามชีวิตช่างเกียรติด้วยนะครับ มีงานทำทุกวันนะครับ วันอาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดนะครับ จะพยายามลงคลิป ทุกวันนะครับ พยายามอัปเดตให้เป็นเรียลไทม์ แต่โดยปกติก็จะตามหลังหนึ่งวันนะครับ เพราะว่าถ่ายงานกลางวันแล้วก็ไปลงเช้าอีกวันหนึ่งหรือไม่ก็กลางคืนของวันนั้น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็ ลากันไปด้วยชุดนอนนานะครับ สำหรับให้พี่ช่างไปประกอบเองนะครับ หรือว่าให้ผมประกอบให้เป็นตู้ไฟเป็นแผงไฟ สามารถทำได้ทั้งหมดนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเริ่มงานช่วงบ่าย ขอบคุณมากครับ ชุดนอนนาครับ ชุดนอนนา หนึ่งพัน วัตต์นะครับ สิบสอง โวลต์ คีบใช้งานกับแบตเตอรี่รถยนต์ได้เลยนะครับ หรือซื้อแบตเตอรี่มาหนึ่งลูก มีปากคีบให้เรียบร้อยนะครับ สนใจสั่งได้นะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ หก สี่ สอง หนึ่ง สี่ เก้า พกติดรถไว้ ใช้เปิดไฟได้ แบตเตอรี่ได้นะครับ ชาร์จ ไฟติดหัวได้นะครับ หัวชาร์จ ชาร์จมือถือได้ ใช้พัดลมได้นะครับ ต่อสายอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ให้พร้อมสำหรับ ไปเสียบแผงได้เลยนะครับ เพราะว่าแผง มีปัญหาเรื่องขนส่งนะครับ ตอนนี้พยายามหาใกล้บ้านนะครับ จำเป็นจริงๆ อยากให้เราส่งให้ก็ เป็นเคสๆไปได้นะครับ เพราะตอนนี้ขนส่งเรื่องแผงมีปัญหาอยู่นะครับ ร้าน Easy Power นะครับโซลาร์เซลล์นครนายกโดยช่างเกียรตินะครับ ฝากติดตามผลงานกันด้วยนะครับผม ศูนย์ แปด หก สี่ หก สี่ สอง หนึ่ง สี่ เก้า แอดไลน์ทักแชทกันได้นะครับผม ชุดนอนนา ชุดนอนนา สวัสดีครับ